สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับวัน อี พี นี้ขอมาอัปเดตเหรียญเสมาให้พี่ๆกันหน่อยนะครับนะเผื่อพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนกันบ้างนะครับวันนี้พี่เสมานะครับทั้งหลวงปู่อิ่มทั้งหลวงปู่คีบนะครับมาอัปเดตให้พี่นะครับไม่มากนะครับเป็นรายการอัปเดตนะครับเดี๋ยวเรารับชมดูพี่นะวันนี้จัดให้ในราคาพิเศษเลยพี่ชายเหลือไม่มากแล้วนะครับเหลือมากไงฝากอุดหนุนน้องกันด้วยนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะนะครับพระดีนะครับน้องคัดมาให้อยู่แล้วทุกรุ่นเหมือนกันนะพี่นะเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับชอบถูกใจนะครับปิดกันเข้ามาได้นะครับนะเดี๋ยวเริ่มจากหลวงปู่อ่าหลวงปู่อิ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับหลวงปู่อิ่มมาครับเริ่มจากรายการแรกครับขออนุญาตนะครับตัดซีนก่อนนะฮะตัดซีนให้พี่ก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวรับชมรายการแรกก่อนนะจัดให้ในราคาพิเศษเลยครับรายการที่หนึ่งฮะ นี่ฮะ โอ้โห รายการที่หนึ่งนะครับเป็นเนื้อทองแดงไอ้ทองทิพย์ซาตินของเหลืองซาตินฮะลงยาสายลุ้งครับพี่เลขโค้ดเบอร์สองหกครับนี่ ต่อพิเศษด้วยนี่ลงยาสายลุ้งนี่ฮะขอบเขียวซุ้มแดงครับหน้ากากผิวลุ้งพี่ สวยๆเลยนะเอาไปสองร้อยบาทพร้อมจะส่งพี่อ้าวเอาละฮะราคาพิเศษครับพี่นะใครเข้ามาชมถือว่านะคุ้มเลยใน อี พี นี้นะ ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองเป็นเนื้อทองแดงลมดำเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองศูนย์ครับหน้ากากเป็นสามกษัตริย์พี่นะเงินทองนาคนะครับหน้ากากสามกษัตริย์เงินทองนาคครับพี่นะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่สำหรับรายการที่สอง ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดมาเป็นรายการที่สามครับ รายการที่สามรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับด้านหลังลงยาเสือขาวหรือสมิงขาวฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสี่รายการนี้ลงยาขาวซุ้มดำนะครับขอบน้ำเงินพี่รายการนี้เอาไปเพียงแค่สองร้อยบาท เอาไปเพียงแค่สองร้อยบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สามอ่ะนี่นะครับนะ เอาละนะฮะเด็ดๆวันนี้จัดให้เด็ดๆมันเลยพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับมาลุยกันต่อนะฮะสำหรับรายการที่สี่ รายการที่สี่มาเป็นเพ้นเสมือนจริงครับนะลงยาส้มขอบขาวซุ้มชมพูนะครับเนื้อทองแดงเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบหกครับรายการนี้เพ้นนะครับขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับขอสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่สี่ฮะ ว้าววันนี้พิเศษแล้วนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเลขเป็นเนื้อมหาชนวนเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งเลขเบิ้ลครับลงยันน้ำเงินขอบม่วงซุ้มเขียวหน้าองค์พระเสมือนจริงครับนะองค์หลวงปู่เสมือนจริงนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่รายการที่ห้าวันนี้พิเศษให้พี่นัทเหลือชุดสุดท้ายแล้วนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่หกครับ รายการที่หกรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะ เป็นเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งครับนี่เลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งครับดูเสือครับรุ่นนี้ครับนี่สวยๆเลย นี่ฮะ รุ่นนี้เป็นเสือคาบดาบนะครับ นี่ฮะ นะครับนะ องค์องค์ผิวลุ้งครับนี่ฮะสวยๆพี่รายการนี้สวยๆเลยนะครับขอที่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับนะจับคู่ได้เดี๋ยวลดพิเศษให้นะครับนะ เอาไปพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เจ็ด ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นเหรียญเสมานะครับเสือคาบแก้วนะครับของหลวงปู่คีบนะครับ นะครับ นี่ฮะมาเป็นรายการนี้พี่ชายนะครับกับเนื้อแบ็คโรเดียม สอง เค ครับ นะครับสวยๆนะครับเนื้อแบ็คโรเดียม สอง เค นะครับนะ นี่ฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งสองเจ็ดครับนะวันนี้พิเศษให้สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่เจ็ดนะครับโอ้โหสวยงามจริงๆพี่นะครับรีบถูกใจรีบปิดกันเข้ามาได้นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่แปดครับที่แปดมาเป็นเนื้อชุบน้ำทองครับลงยาราชาวดีพี่แดงน้ำเงินเขียวสวยมากเลขคนเบอร์หนึ่งสามห้าพี่นะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่นะครับแปดนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้าครับนี่ฮะโอ้โหรายการนี้ สี่ เค พี่แบ็คเงินทองหน้าครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดพี่นะเอาเป็นสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่วันนี้พิเศษให้นะพี่นะพิเศษให้แล้วนะครับนะใครไวใครได้นะครับต่อมารายการที่สิบครับรายการนี้นะครับน้ำพลาดไม่ได้เลยถือว่าอีกหนึ่งรายการที่เด็ดเลยพี่ชายกับรายการนี้เนื้อทองแดงอมดำปิดทองครับนี่ปิดทองเลขโค้ดเบอร์เก้าสองนะองค์นี้ขอสองร้อยสี่สิบบาทพี่องค์นี้พิเศษหน่อยนะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดฮะ รายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อกะไหลเงินครับพี่นะครับลงยาพื้นลายเสือโดนอากาศนิดหนึ่งนะครับเลขโค้ดเบอร์เก้าศูนย์นะครับรายการนี้ผมขอที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทพอพี่หนึ่งร้อยหกสิบบาทพอพี่รายการที่ สิบเอ็ดนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะครับรายการนี้มาเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ ลงยาราชาวดีพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่สองพี่รายการนี้เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบสองนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดมาเป็นรายการที่สิบสามครับ สิบสามรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองระฆังสอดไส้ทองแดงลมดำครับ นี่งานสอดไส้พี่เนี่ยเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบเจ็ดนะงานสอดไส้ขอสองร้อยสี่สิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบสาม ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสี่ครับเป็นงานสอดไส้เหมือนกันพี่กับเนื้อมหาชนวนสอดไส้นะครับนะลมดำพี่ นะครับเนื้อสอดส่วนกอดไส้ทองแดงลมดำเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าเลขสวยด้วยพี่นะครับเอาไปสองร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดมาเป็นรายการที่สิบห้าครับสิบห้าก็เป็นรายการสอดไส้พี่เนื้อลมดำนะครับสอดไส้เนื้อทองทิพย์นะฮะนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบนะทองคำนะฮะรายการนี้ก็เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทนะครับสอดไส้นะพี่นะแต่ถ้าใครรับสอดไส้นะฮะทั้งหมดนะครับตั้งแต่รายการที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับนี่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่ครับสอดไส้ใครรับทั้งหมดชุดนี้เป็นรายการสอดไส้ทั้งหมดนะครับ เป็นรายการสอดไส้ทั้งหมดนะฮะผมให้ชมนะครับเป็นคอลเลกชันนะครับ งานสอดไส้หายากนะพี่นะแล้วก็แพงด้วยนะปกติแนวนี้พิเศษให้นะครับชุดนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทพอถ้าใครรับทั้งหมดนะขอที่ห้าร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบหกครับสิบหกนะครับมาเป็นกะไหลเงินพี่กะไหลเงินลงยาราชาวดีผิวสวยๆพี่เลขคุณเบอร์หนึ่งหนึ่งสองพี่รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่สำหรับรายการที่ สิบหกนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นเนื้อทองแดงมันปูหน้ากากสองกษัตริย์พี่องค์เงินแท้นะครับองค์เงินแท้จีวรทองขอบเขียวซุ้มแดงเลขคุณเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ครับองค์เงินแท้รายการนี้ขอที่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบแปด สิบแปดนะครับรายการนี้เป็น นะแป๊บนึงนะพี่นะ สิบแปด รายการนี้นะครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์พี่นะครับเงินทองหน้าครับพี่เลขโค้ดเบอร์เลขแปดสิบห้านะครับรายการนี้ขอสองร้อยสี่สิบบาทพี่สำหรับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบเก้าเนี่ยสิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำหน้ากากสองกษัตริย์ครับพี่ซุ้มแดงนะครับขอบเขียวนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบสามครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับลงยาพื้นเหลืองขอบขอบแดงซุ้มเขียวนะครับเลขโค้ดเบอร์ห้าสองครับรายการนี้เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพอพี่สำหรับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการจะไปพี่รายการสุดท้ายรายการยี่สิบเอ็ดนะครับรายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาเขียวขอบน้ำเงินซุ้มแดงครับ เลขโค้ดเบอร์เลขสามสิบเก้าครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะรายการยี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับนี้ครับมีแบ่งปันพี่นะครับยี่สิบเอ็ดรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนทักกันเข้ามาได้นะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ